สวัสดีบรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพา มาชมบรรยากาศในช่วงภาคเช้าอยู่ที่ ไถครับอยู่ที่บึง นะครับ สวนสาธารณะอำเภอ กันทรวิชัยครับพามาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องครับเห็นไหมครับยังครับนะ โอ้ว้าวพระเจ้า นี่นะครับนั่นคือบรรยากาศ ในเช้านี้ครับนอกเหนือจากนั้นแล้ว มีจุดเช็คอินแห่งใหม่พี่น้องเคยเห็นบ่เนี่ย นะครับ เป็นสะพานไม้นะครับสะพานไม้นี่ก็จะทอดไป ทางนั้นนะครับเดี๋ยวจะพา ลงไปเบิ่งบรรยากาศสะพานไม้นะครับ เป็นไงพี่น้องโอ้ สุดยอดอีหลีแต่ว่าเมื่อนี้นะครับ จอนนี่สายลุยผ้าพี่พาน้องมายามมื้อเช้า เช้าท่านนี้มีคนอยู่นะครับมีแต่พอเรามาออกกำลังกาย นะครับเดี๋ยวพายางขามไปหอดฟังบุญเบิ่งครับ ลักษณะ น่าจะเป็นนะครับไม้ที่ พี่น้องเพิ่นเอามาเห็นตอนเพิ่นเฮ็ดนะครับ อ่าเพิ่นเอามาร่วมมาร่วมกันเนาะ นะครับบ่ได้ซื้อว่าซั่นว่าไผมีเท่าใดเอามานะครับนี่นะครับบรรยากาศว่าเออใกล้ชิดอีหลีครับ บรรยากาศนี่ ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับนี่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  ว่าตุ้ยหวานซ่อนหลายพี่น้องเบิ่งบัวเบิ่งบัว นะครับนี่แก้ว นะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับเป็นไงพี่น้อง บรรยากาศได้ดีครับมาถ่ายภาพ จุดเช็คอินนะครับนี่ พาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เออตัว ครับ แต่ส่วนมากแล้วนะครับยามเขาแรง นะครับตอนเย็นๆนี่จะจะคนจะเยอะนะครับ เพิ่นก็จะมีสวนสาธารณะมีหม่องออกกำลังกายนั่นนะเดี๋ยวจะพายางหอดฟังพุ่นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ มานี่นะครับทางที่เราผ่านมาเมื่อกี้แสงจ้าจักหน่อยนึง ตอนนี้ ผมมาตอนเช้านะครับโมงหนึ่ง บรรยากาศก็ยังสิ คนไปทำงานอยู่มื้อนี้วันศุกร์นะครับ บ่ค่อยมีท่านนี้มีคนมาในโอ้โหอยากมาถ่ายรูปตรงนี้บ้างเด้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมมานี่เจ็ดโมงเช้าครับเป็นทางผ่านระหว่างไปทำงานเลย เห็นแต่คนซากันก็เลยแวะมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำใส ว้าใสดีบ่น่ะเห็นบ่เห็นหมดทั้งล่างหมดนี่นั่น มาตรฐานครับ โอ้แจ๋วเลยทีเดียว ป่ากันนี่พี่น้องโอ้บ่รู้ว่าพี่น้องทีเดียวเห็นบ่ นะครับน้ำใสครับอีดีครับ เอ่อตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อคล้ายๆบึงหนองนะครับบึงสาธารณะอีหยังของอำเภอ อ่า เนี่ยเออกันทราวิชัยเดียวมือหลัง นะครับสิพามารีวิวช่วงตอนเย็น ตอนที่มีคนมาหลายๆนะพี่น้อง เออคักดีครับ บรรยากาศได้เลยครับนี่ อยู่ใกล้ครับ ติดกับน้ำเลยนะครับอยู่ไสครับมองนี้ครับอยู่ที่ น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะครับของ อำเภอกันทรวิชัยใกล้ๆวัดพระยืนนะครับ นะครับหลวงพ่อองค์พ่อพายืนอยู่แถวนี้แหละนะครับ นะครับนี่ ทางข้างหน้านั่นก็จะเป็นถนนเส้น มหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับโอ้เห็นว่าพี่น้องอยู่ไกลผม รถแล่นบึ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 น นะครับโอ้บรรยากาศดีแห้ง คาดว่า ยังคนเลี้ยงนี่คนคือสีลาย เพราะว่านะครับก็จะเป็นจุดเช็คอินมาถ่ายภาพ โอ้ครับครับพี่น้องครับ ถ่ายภาพเด้สาวผู้บ่าวก็ดีมาเขาคู่เด้ถ่ายภาพนะเช็คอินเช็คอิน อ่อนซ่อน โอ้พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับ เออบรรยากาศมันได้ดีดีครับนะ เมื่อกี้เข้ามาจะทางพุ่นนะครับ ยางลงมาพูนมาจะทางรถจอดเลย นะครับ เอ่อแถวนี้ก็จะมี เอ่อเครื่องออกกำลังกายนะครับหลายๆอย่างที่ทาง เอ่อเทศบาลเพิ่นเอามาลงไว้ให้เป็นสวนสาธารณะออกกำลังกายไปนํ นะครับ โอ้บรรยากาศได้ครับพี่น้องครับป้าตัวป้าตัวเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง มาทานมาทานเด้อ คุณนะไม่คักอีหลีพี่น้อง ป้าตัวนะ บรรยากาศได้ว่าเป็นธรรมชาติมากครับ เป็นตะผ้า โอ้ผู้สาวสาวหน่อยมาถ่ายภาพบางนี่เนาะครับนั่นนี่ โอ้มันซ่อนไปครับพี่น้องครับ ใกล้สุดแล้วครับนี่เข้ามาได้เกือบ เอ่อประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ที่สุดแล้วนะครับ เอ่อสะพานนี่เท่าที่ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดนะครับ เพิ่นเอาไม้มาโฮมมาร่วมกันแล้วก็ ลงขันลงแรงมาเฮ็ดซอยกันนะครับ ทาง ให้เป็นจุด เอ่อพักผ่อน นะครับของพี่ของน้องแถวแถวนี้นะครับก็จะมีพี่น้องมาออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับ มาออกกำลังกายพาลูกพาหลานมาปั่นจักรยานก็มีนะครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องบ้าคักอีหลี มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ นะครับนี่ผมพาไปอู้บ่ต้องห่วงครับแข็งแรงไม่ไม่ได้ไม่ย่างหนาย่างดีเลยครับ ใกล้แล้วครับพี่น้องนี่สีสุดแล้ว สุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นจุดแหลมจุดหนึ่งเข้ามามันจะเป็นบึงกว้างๆแล้วมีเป็นเป็นแหลมหนึ่งแทรกเข้ามานี่เพิ่นก็เลยเฮ็ดตัดมานี่ให้คนได้มานะครับเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ครับ อยู่ทางเอ่ออำเภอแกดำก็สิมีเป็นเอียงก็สะพานไม้นะครับนี่ก็มีเอื้อนครับพี่น้องครับโอ้ยเนี่ย นะครับสุดทางแล้วครับ สุดแล้ว สุดฝั่งนี้สิเป็นหยังครับ สุดฝั่งนี้ก็สิเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะ พุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นไปโรงเรียนผู้สาวไปโรงเรียนพุ่น นะครับโอ้อันนี้คล้ายๆเกาะกลางน้ำนะครับ เกาะกลางน้ำพุ่นบึงบึงยังอยู่ฝั่งพุ่นก็มีพุ่นพี่น้องพุ่น อู้นฝั่งพุ่นยาวอ้อมเป็นวงกลมมาอ้อมตรงนี้คล้ายๆเป็นเกาะลอยนะครับ เอ่อเป็นโครงการ โครงการนี้อย่างน้อยเพิ่นว่าเห็นจำบ่ค่อยได้นะครับนี่หมอออกกำลังกายก็มี โครงการปลูกบัวแดงอหย่างเนี่ยปลูกบัวแดงคืนชีวิตให้หนองบัวครับมีเพิ่นเอิ้นหนองบัว พี่น้องทางกันทละกันที่หูจักกันดีพี่น้องมาเด้อมา สุดยอดอีหลีครับนี่ให้เบิ่งบรรยากาศรวมๆนี่หนองใหญ่ครับ ตรงที่ผมยืนนี่เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะกลางน้ำโอ้โหสะพานใหม่ครับถอดยาวมาเมื่อกี้เฮามาจอดพูนครับรถ รถจอดฟังคุณแล้วเฮาก็ย่างข้ามมาหรือว่าสิขี่รถเขามาจอดฟังนี่ตรงเกาะกลางนี่ก็ได้ครับมันจะมีถนนอ้อมมาจากจากนั้นนะครับ จากหันอ้อมขี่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 มาเขามานี่ ปั๊บแล้วก็เข้ามานี่เลยนี่นะครับนี่แจ๋ว นี่มีลานออกกำลังกายพร้อม สุดยอดครับ นะครับมีห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำมีห้องน้ำสาธารณะนะครับ ฟังคุณก็จะเป็น เอ่อเป็นเกาะเป็นน้ำเพื่อกันเอาบรรยากาศครับพี่น้องครับป๊าดตัว มาฐาน โอ้ยอยากเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ให้อยู่หน้าบางเด้เนาะ <laughs> โอ้เบิ่งครับบรรยากาศครับเออยังอุดมสมบูรณ์ครับหนองบัวว่าท่านพุ่นพุ่นพุ่น ทางพุ่นมีปั่นจักรยานแล้วครับ ตอนนี้กสินาจะประมาณโมงครึ่ง ของวันศุกร์นะครับ คาดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่โอ้คนก็สิหลาย มาเช็คอินเอาครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวจะพายางกลับครับวันนี้ครับเพราะ ว่าผมก็เลยกลับเข้าไปทำภารกิจต่อนะครับ พอดีมารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปครับลุยครับขากลับ โอ้บรรยากาศมันได้ครับอีหลีครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ่าคัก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  โอ้ยามนั้นคนสิมาถ่ายรูปหลายครับ เดี๋ยวมือลุมือหลังเฮาสิมารีวิวตอนเอ่อบรรยากาศยามเย็นเนาะพี่น้องเนาะยามเย็นเย็นพี่น้องมาออกกำลังกายหรือว่ามีผู้ว่าผู้สาวเลยเพิ่นมาถ่ายภาพเลย นั่นนะครับโอ้คนเริ่มมาแล้วครับ นี่โอ้ยคักคักคักเบิ่งครับ นี่เพิ่นว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาบ้าพูดหน่อยนี่ลึกๆพุ่นเห็นบ่บ่พี่น้อง กล้องมันก็สิบ่ชัดปานใดครับไปครับ ไปเรื่อยๆครับผม มาทานมาทาน คุณนะครับแสงอาจจะนั่นสะท้อนแสงนิดนึงครับแดดจ้า อากาศตอนนี้ อยู่กันทรวิชัยก็เริ่มหนาวแล้วครับ <coughs> ช่วงเช้าก็ยี่สิบองศา นะครับยี่สิบองศา โอ้คักดีโอ้นี่หังคักครับผมพี่น้องครับผมปลูกไม้อยู่ข้างในน้ำครับผม <laughs> เป็น <laughs> ไม้อยู่ข้าออก ออกยอดเสยไหมครับนี่ครับ ป้านเป็นเอียงที่มหัศจรรย์อีหลีครับ มันปักอยู่ในน้ำกับป้งเป็นต้นเสยดีบ่เนี่ย เอาแล้วครับไปครับผม แก้วเลยมาฐานโอ้แข็งแรงไม่ต้องห่วงครับ ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงพี่น้อง มาตรฐานมาตรฐานเบิ้งเบิ้งครับมีคนมาแล้วมาคนมาแล้วไปครับไปโอ้ อันนี้ แข็งแรงครับผมร่องกระโดดเบื้องเลี้ยวแน่นติ๊กบ่มีฟิว โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับบรรยากาศบรรยากาศครับ มาเลยพี่น้องมาเช็คอินครับผมถ่ายภาพเช็คอินสวย เขาเอิ้นว่า สระหนองบัวหนองบัวนะครับอำเภอกันทรวิชัย นี่นะครับเราฟังมาเมื่อกี้นี่ วันนี้เขาจะกลับไปฟังเก่าฟังแรกที่เขาลงมานะครับมีคนมาแล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีครับ ไปครับ โอ้โหโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเลยพี่น้องครับโอ้ยบัว สาบัวแดงครับผมอ๋อมีบัวบักลายด้วยครับผม <laughs> จริงๆแล้วตอนที่ <coughs> บัวก็จะหลายขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องใส่ อ่าเพิ่นกำลังฟื้นฟูนะครับนี่นี่นี่บรรยากาศโอ้กว้างครับ เนื้อที่นี่ว่าต่ำกว่า มันถึงห้าร้อยไร่อยู่ครับ นะครับมันเป็นหนองกว้างนะครับ นี่ อยู่ติด ถนนเส้น มหาสารคาม กาฬสินธุ์เลยนะครับ อยู่ตรงตัวกลางอำเภอ กันทรวิชัยเลยโอ้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคนคนเห็นปะ เพิ่นเพิ่นเริ่มมา เริ่มมาเช็คอินแล้วครับผม มาทานมาทาน อยากให้เบิ่งว่ามันใกล้ซ้ำเลยครับพี่น้องครับเบิ่งครับ ห้องสามารถเอามือ ลงไปเล่นน้ำได้เลยครับสุดยอดอีหลีครับ ชิดกับน้ำโอ้โหนะครับเริ่มมีคนมาเช็คอินแล้วพี่น้อง สายมากคนก็สิเริ่ม มาแล้วจักหน่อยเพราะว่าเป็นจุดท่องเที่ยวจุดใหม่เลยนะครับ เบ้าเนี่ยเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เป็นไดปื๊ด มาเที่ยวได้นะครับผม ปุ่นปุ่นปุ่นผู้สาวผู้สาวฟังปุ่น จุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับมาเที่ยวได้นะครับผม โอ้คนก็จะมา ออกกำลังกาย นะครับจุดเช็คอินแห่งใหม่โอ้นี่อีกแล้วครับพี่น้องครับ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ ปลูกไม้ยูคาในน้ำครับผม บ้ามาทาน เพิ่นก็มาออกกำลังกายนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับ เริ่มมีพี่มีน้องเพิ่นมา ออกกำลังกายแล้วนะครับ จักน้อยก็ดี สายมากก็ดีมี จุดเช็คอินแห่งใหม่นี่เพิ่นก็สิมาถ่ายภาพ โอ้บรรยากาศครับพี่น้องครับโอ้น้ำใสครับ บ่รู้ว่าเดียวเห็นบ่ แต่ว่าผมนี่เลี้ยวเห็นอยู่แต่ว่ากล้องผมอาจจะบ่ชัดนะครับ มันบ่แจ๋วปานใด กล้องมันลักของวัดมาครับผม <laughs> หลวงพ่อหลวงพ่อไปศาลาลืมไว้ลักเอาเลย กล้องลักก็พ่อทำนี่แหละโอ้มองนี่มองเช็คอินครับพี่น้องครับนี่คนไทยถามเมื่อกี้นี่เห็นว่า โอ้กำลัง วนสองสามแค่นะบรรยากาศครับผม เอาละครับ เห็นว่าครับพี่น้องครับเอาเรียนเชิญเด้อครับเด้อเชิญชวนพี่น้องมา ท่องเที่ยวเดี๋ยวโอ้นางจะข้าคนละ นะครับมาเที่ยวจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับของ อ่าสระบัวอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามแถวแถววัดพระยืนนะครับโอ้พี่น้องนกเป็ดน้ำครับบินเบิ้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 นอยู่บน เอานะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอครับมาชมคลิปหน้าว่า จอนนี่สายลุยสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวไสหรือว่าไปเฮ็ดกิจกรรมอีหยังนะครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อกับช่องเปิดไมค์ครับผมสวัสดีครับ